เราจะพามาดูรถ Isuzu ราคาถูกที่สุดในกาญจนบุรีกันนะครับผม มาคันแรกเลยนะฮะ Isuzu D-Max Cab นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ปี สองพันสิบห้า นะฮะ วันนี้ขายแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ไปทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max All New ปี สองพันสิบสอง สี่ ประตู เกียร์ออโต้ตัวท็อป Navigator นะครับ ราคาขายแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ไปทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทครับผม Isuzu Blue Power เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด แคปคันนี้นะครับ วันนี้ขายแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ไปทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max All New ปี สองพันสิบสี่ เป็นแคปตัวท็อปสุด Navigator เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เป็น Highlander ด้วยนะฮะ วันนี้ขายแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max All New เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว L Highlander คันนี้นะฮะ เป็น Blue Power เกียร์ธรรมดา หก เกียร์นะฮะ วันนี้ขายแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max เป็นหัวเดียวนะฮะ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ คันนี้วันนี้ขายแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max X Series Cab คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ เอส แอล เอ็กซ์ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวสุดท้ายแล้วก่อนเป็น All New นะฮะ วันนี้ขายแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช่ด้วย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ สี่พัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max Cab คันนี้นะครับ จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นตัว L เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก นะครับผม วันนี้ขายแค่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ หกพัน บาทครับผม Isuzu สี่ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ วันนี้ขายแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด สี่ประตู Highlander ตัว Z ท็อปสุดคันนี้นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดา วันนี้ขายแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ แปดพันสองร้อย บาทครับผม ตู D-Max ตอนเดียวนะครับ พร้อมตู้บรรทุก สองจุดหนึ่ง เมตรนะฮะ พร้อมใช้งานเลยเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ วันนี้ขายแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทครับผม D-Max ปี สองพันยี่สิบ หัวเดียว โฟร์วิว เครื่อง สามพัน นะครับ วันนี้ขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทครับผม D-Max Cab ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สามพัน นะฮะ พร้อมคอก พร้อมเพลาลอยนะฮะ วันนี้ขายแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทครับผม Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Cab Highlander นะฮะ ตัว L นะครับ วันนี้ขายแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทครับผม Isuzu Mu เซเว่น นะครับ ปี สองพันเจ็ด เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะฮะ คันนี้ขายเงินสดแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายครับผม สำหรับลูกค้าที่หารถ Isuzu อยู่นะครับ สนใจเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์รถยนต์มิตรคาร์เซ็นเตอร์นะฮะอยู่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีตรงข้ามไทยวัสดุนะครับ มาไม่ถูกหรือว่าต้องการปรึกษาโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม หก สอง เก้า เก้า ไปอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง หก สอง เก้า เก้า ยินดีต้อนรับครับผม